ช่วง108เมนู มาถึงช่วง108เมนูลดน้ำหนักนะคะกับวุ้นแล้วก็เชฟฟางแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
เมนูของเราตื่นเต้นมากๆเลยทำอะไรคะ
ทาดา
กล้วย
<laughs> ใช่ค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่ากล้วยปิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
กล้วยปิ้งอุ้ยกล้วยปิ้งก็ปิ้งในกระทะได้ด้วยเหรอคะ
อันนี้แหละถูกต้องเราจะใช้กระทะ
เพราะฉะนั้นเริ่มจากไงดีคะ
เริ่มต้นนะคะ เราก็ใช้กล้วย คุณผู้ชมก็ปอกแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะปอกเปลือกออกมา
ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่เรียงลงไปแบบนี้ปิ้งบนนี้เลยค่ะ
ปิ้งบนนี้เลยเหรอคะ เห็นไหมว่ามันร้อนเร็วแล้วก็ความร้อนกระจายได้ทั่วถึงเพราะว่าเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึง8ชั้นเลยนะคะ
ค่ะ พอกล้วยเริ่มมีสีนะคะ
ร้อนเร็วมาก
เริ่มแห้งแล้ว
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ตักกล้วยขึ้นมาเลย
กล้วยขึ้นมาเลย
อันนี้ที่เราทำแบบนี้เนี่ยก็คือแห้งหน่อยนึงนะคะ จะได้ ทับได้แบบง่ายๆแล้วก็ปิดไฟค่ะ
ได้เลยอันนี้ก็
แต่นี้ฟางปิ้งมาบางส่วนแล้วคุณวุ้นเส้นคะ เวลาพอเราปิ้งเสร็จแล้วเราจะได้กล้วยที่แห้งแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนถัดมาค่ะ เราจะใช้สิ่งของที่มีน้ำหนักนิดนึง
ค่ะ
หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้มีดที่มีใบค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
ทับลงไปแบบนี้เลย
อ๋อเหมือนกล้วยทับ
เหมือนกล้วยทับค่ะ นี่แบบนี้
ก็จะเป็นแบบที่เราเคยทานกันนะเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เราปิ้งเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณวุ้นเส้นเช็ดกระทะได้เลย เพราะว่าเราจะทำน้ำกะทินะคะ
ค่ะ ค่ะ ทำความสะอาดง่ายมากนะคะไม่ว่าคราบจะหนักแค่ไหนเพราะว่ามีเทคโนโลยีไทเทเนียม coating ซึ่งป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียด้วย
ทำกล้วยแล้วเราจะมาทำน้ำกะทิราดกัน คุณวุ้นเส้นเปิดไฟเลยนะคะ
เย่
เราก็จะใส่น้ำกะทิลงไป อันนี้เป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ
ค่ะ นี่ตามชื่อเลย Diamond Series นะคะเราก็จะเห็นดีไซน์ของเขาว่าเป็น Diamond เป็นเพชร
ค่ะ
ทั้งตัวกระทะเองหรือว่าตัวด้ามจับที่จับถนัดมือเวลาทำอาหารนะคะกระทะทั่วไปส่วนใหญ่บางทีแบบเราใช้พวกกระทะเทฟลอนอย่างเงี้ยเวลาเราขูดนี้มันก็จะมีพวกเศษอาหารหรือว่าสิ่งตกค้างติดอยู่ที่ก้นกระทะอะไรแบบนี้ซึ่งสะสมเป็นสารก่อมะเร็งอะไรแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ด้ามจับ ใช่ ค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้ว น้ำตาลมีสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ก็จะทำให้กะทิของเราเริ่มเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราใส่แป้งข้าวโพดค่ะ
หอมเชียวใส่อะไรคะ
ที่ผสมกับน้ำลงไป ให้ ซอสหรือว่ากะทิของเราเนี่ยนะคะ มีความเหนียวแล้วก็เข้มข้นมากขึ้น
สังเกตไหมคะว่าไม่ติดกระทะเลยสำหรับน้ำกะทินะคะซึ่งกระทะนี้ก็มีเทคโนโลยี King Nano นะคะที่ลื่นกว่าเดิมถึง 300% เลยแล้วก็กระทะก็ใช้ได้กับทุกเตาเลย
เติมอันนี้ค่ะ วันนี้เอาดอกเกลือมาด้วย
คือ วิดอกเกลือคืออะไรคะ
ดอกเกลือก็เป็นเกลือที่ได้จากน้ำทะเลละค่ะ แต่เขาไม่ใส่ไอโอดีนเพิ่มเติม ก็จะมีรสชาติหวานๆนิดนึงนะคะ
ตะหลิวนะคะเราใช้ตะหลิวซิลิโคนซึ่งมาพร้อมกับรุ่น Diamond Series นี้เลยนะคะซึ่งตะหลิวอันนี้เนี่ยทนความร้อนได้แล้วก็สังเกตเห็นไหมคะว่าเวลาวุ้นปาดพวกแบบว่าซอสต่างๆนะคะนี่เราก็จะเห็นวาโค้งไปตามรูปกระทะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้ง่ายมากแล้วก็สะดวกสบายมาก
ค่ะ จะออกหมดเลย่ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมปิดไฟนะคะ เราใส่มะพร้าวอ่อนลงไป แล้วคุณผู้ชมก็ตักราดลงไปเลย บนกล้วยปิ้งของเรา
บนกล้วยปิ้ง
นี
ทำเองได้ บางคนอาจจะแบบหาซื้อยากมากหรือว่าต้องไปซื้อตามที่ไหนต่างๆใช่ไหม
แล้วก็จะไม่อร่อยด้วยนะคะ
นี่ทำเองได้
ใส่ไม่ยั้งค่ะ
ขายไม่ได้นะคะ อย่างนี้เปิดร้านไม่ได้นะคะ
<laughs> ขาดทุนเลยค่ะ
สวยงามมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้กล้วยปิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
อยากชิมมากๆแล้วอะแต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่วูดดี้เขามีเซอร์ไพรส์มาฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ตามไปเจอพี่วูดดี้แล้วกลับมาชิมกันค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วตื่นเต้นมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนทำเนี่ยมันหอมมากเลย รสชาติจะเป็นยังไงชิมดีกว่า
ชิมเลย
อร่อยเวอร์อะ ทำไมอร่อยกว่าที่เคยกินอะเชฟ เขาทำเอง
เขาทำเองค่ะ
<laughs> เพราะเป็นสูตรของเชฟด้วย คือมันมีความหอมนะคะของทั้งมะพร้าว
กะท
ทั้งกะทิ
ิ
แล้วก็มีอะไรนะคะ
มีดอกเกลือค่ะที่ใส่ลงไป
ดอกเกลือใส่มันก็จะแบบรสชาติเค็มแต่ไม่ได้เค็มเหมือนเกลือ
ใช่จะเค็มปลาแล่มปลาแล่ม
ต้องลองไปชิมกันเองเอางี้ เอาสูตรไปทำเองดีกว่าจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าวันนี้เราก็ได้สูตรเมนูดีๆ อร่อยๆ อย่างของหวานมาแล้วนะคะ ถ้าใครมีสูตรแบบนี้ก็ส่งมาบอกเราได้เหมือนกันนะคะ ที่ 108living@gmail.com ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับเรา2คนนะคะ ยังไงกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ วันอาทิตย์นะคะ เวลาเช้าๆแบบนี้ค่ะวุ้นกับเชฟฟางไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ